สวัสดีเพื่อนๆนักเทรดทุกท่านนะครับ สำหรับตัวเหรียญครับในวันนี้นะครับ ก็พุ่งเกือบถึงราคา สามร้อย บาทแล้วนะครับ มาดูสถานการณ์ตัวเหรียญครับ แล้วก็ตัว indicator ต่างๆกันดีกว่านะครับ มาดูตัวแรกก่อนนะครับ ที่ผมอยากจะให้ดูก็คือตัว อาร์ เอส ไอ นะครับ ที่ผมจะเตือนเพื่อนๆอยู่เสมอนะครับ อาร์ เอส ไอ อยู่ในโซนเกิน แปดสิบ เนี่ยถือว่า overbuy นะครับ overbuy เป็นอย่างมากเลยนะ ตอนนี้ อาร์ เอส ไอ ปิดอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ กว่าๆนะครับ ก็ถือว่าราคาได้ทำการ FOMO เป็นอย่างมากนะครับ สังเกตว่าราคาเนี่ยมัน FOMO มาตั้งแต่ แปดสิบ บาทแล้วนะครับ ยังไม่มีท่าทีว่าจะหยุดนะครับ ถ้าจะเข้านะครับ ผมแนะนำให้เข้าซื้อที่แนวรับแรกนะครับ ที่ สองร้อยสี่สิบเอ็ด บาทนะครับ ถ้าไม่รีบนะ แต่ถ้ารีบซื้อตอนนี้ก็เสี่ยงไปหน่อยนะครับ อีกแนวรับหนึ่งอยู่ที่ สองร้อยแปด บาทนะครับ แล้วก็แนวรับลึกจะเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบสอง บาทนะครับ ก็สามราคาครับ ประมาณ สองร้อยสี่สิบ สองร้อยสิบ แล้วก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ราคาที่แนะนำให้เข้าซื้อนะครับ โอเค ตัว เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยตัดขึ้นสูงปรี๊ดเลยนะครับ สูงอยู่แล้วเพราะราคามันขึ้นพุ่งขึ้นมาอย่างมากนะครับ มาดูตัว Sto อาร์ เอส ไอ ดีกว่านะครับ เพื่อเปรียบเทียบ indicator ทั้งสองตัวนะฮะโอเค จะสังเกตว่า Sto อาร์ เอส ไอ เนี่ยตัดขึ้นอีกแล้วนะครับ ตอนนี้แท่งสี่ชั่วโมง ตอนแรกอ่ะเหมือนมันจะลงตั้งแต่เมื่อวานนะครับ มันมันตัดลงมานะครับ เมื่อตอนสี่โมงของเมื่อวานนะครับ แต่ลงได้ประมาณสองแท่งนะครับ ก็ได้ทำการตัดขึ้น เป็นขาขึ้นอีกแล้วนะครับ มาดูใน time frame ย่อยเพื่อประกอบการตัดสินใจดีกว่าว่าควรจะเข้าในตอนนี้หรือเปล่านะฮะ มาดูใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ อาจจะสังเกตว่าใน time frame ตัวหนึ่งชั่วโมงเนี่ย เอ็ม เอ ซี ดี ขึ้นก็จริงนะครับ แต่ว่าตัว Sto อาร์ เอส ไอ ตอนนี้ก็ได้ทำการตัดลงนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันจะตัดลงสุดไหม หรือว่าอาจจะตัดลงแค่ตรงบริเวณ sideway แล้วก็ขึ้นต่อก็เป็นไปได้นะครับสำหรับเหรียญครับ อย่างที่เน้นย้ำนะครับ ราคาตอนนี้มัน FOMO เป็นอย่างมากนะครับ มาดูใน time frame สองชั่วโมงบ้างนะครับ ใน time frame สองชั่วโมงเนี่ย ก็ตัดขึ้นทั้ง เอ็ม เอ ซี ดี แล้วก็ตัว Sto อาร์ เอส ไอ นะครับ ก็เทียบจากสาม time frame นะ ทั้ง หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ สอง ชั่วโมง แล้วก็ สี่ ชั่วโมง โดยสรุปเนี่ย ภาพรวมยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าจะเข้าแบบไม่เสี่ยงนะครับ ให้เข้าที่แนวรับดีกว่านะฮะ โอเค มาดูตัวสรุป indicator แบบ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ก็คือ indicator ทั้งหมด ยี่สิบหก ตัวนะครับ แนะนำให้ซื้อ สิบหก นะครับ เป็นกลาง แปด ตัว แล้วก็ให้ขาย สอง ตัวนะครับ สำหรับบทวิเคราะห์เหรียญครับ ในวันนี้นะครับ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ